สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cookie Movie คลิปนี้เป็นการสปอยซีรีส์เรื่อง The Emperor Owner of the Mask องค์ชายหน้ากากเหล็ก ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ มือสังหารพร้อมอาวุธครบมือมารวมตัวกันเพื่อเตรียมจะจับตัวองค์ชายไปให้หัวหน้าพรรคมาร และดูเหมือนว่าพวกมันจะล้อมองค์ชายไว้ทุกทิศทาง ลูกธนูนับสิบถูกยิงมาให้องค์ชายลองชิม แต่องครักษ์ผู้มากฝีมือก็ใช้วิชาควงดาบสอยลูกศรร่วงอย่างคล่องแคล่ว องครักษ์รีบจัดการพวกนักดาบเพื่อเปิดทางให้องค์ชายหนีไปทางตรอกข้างๆ แต่ไม่นานองค์ชายก็ถูกจอมยุทธของพรรคมารตามมาดักไว้ จอมยุทธหนุ่มไม่รอช้า เข้าฟาดฟันองค์ชายอย่างไร้ปราณี ไม่ให้เกียรติชีวิตขององค์ชายเลยแม้แต่น้อย โชคดีที่องครักษ์โผล่มาช่วยได้ทัน และพยายามจะต่อสู้กับไอ้จอมยุทธสุดความสามารถ แต่ดูเหมือนว่าองครักษ์หนุ่มจะเสียท่าโดนฟันเข้าที่แขน จนกระเด็นไปกองกับพื้น ในตอนนั้นองค์ชายหน้ากากผู้ใสซื่อเห็นว่าตอนนี้พวกเขาเสียท่าจนไร้ทางหนี จึงตัดสินใจจะยอมไปกับพวกพรรคมารแต่โดยดี เพื่อรักษาชีวิตขององครักษ์เอาไว้ แต่ไอ้จอมยุทธดันเหลือบไปเห็นหยกประจำตัวขององค์รัชทายาทอยู่ในมือของหนุ่มขายน้ำที่องค์ชายฝากเอาไว้ จอมยุทธหนุ่มเลยคิดว่าเขาคือองค์ชายตัวจริง และสั่งให้มือสังหารเข้าไปจับตัว ในวินาทีที่องค์ชายหน้ากากกำลังสิ้นหวัง ไม่รู้จะช่วยเพื่อนยังไง จู่ๆก็มีลูกธนูปริศนาพุ่งปากพวกมือสังหารอย่างจัง เพราะแบบนี้เหล่าทหารจากวังหลวงได้เดินทางมาช่วยองค์ชายไว้ได้อย่างฉิวเฉียด ทำให้จอมยุทธหนุ่มต้องรีบถอนตัวจากภารกิจ ส่วนพวกองค์ชายก็รอดตายมาได้อย่างหวุดหวิด ระหว่างนั้นแม่หญิงฮาวากุลก็เดินทางไปพบกับปู่หัวหน้าพรรคมารเพื่อจะลองเจรจาขอให้หยุดตามล่าองค์ชายหวานใจของนาง ท่านปู่เลยอธิบายว่าการพาองค์ชายเข้าพรรคมารในวันนี้จะเป็นการปูทางให้องค์ชายกลายเป็นพระราชาหุ่นเชิดของพรรคในวันข้างหน้า ฮาวากุลได้ยินก็ลองยกสุภาษิตมาเล่าให้คุณปู่ฟังว่า หากเราบังคับให้เสือเชื่อฟัง วันใดมันหิวมันก็พร้อมจะแว้งกัดเราได้ทุกเมื่อ แต่หากเราทำให้เสือศรัทธา แม้จะหิวโหยสักแค่ไหน มันก็จะไม่ทำร้ายเจ้าของ จากนั้นฮาวากุลก็เสนอคุณปู่ไปว่า จะดีกว่าไหมเจ้าคะ หากข้าได้กุมหัวใจขององค์ชาย เพื่อควบคุมว่าที่กษัตริย์ทั้งร่างกายและจิตใจ คุณปู่ได้ยินก็เอาแต่ยิ้ม ราวกับไม่ค่อยอินด้วยสักเท่าไหร่ เย็นวันนั้น แม่หญิงฮาวากุลเลยไปดักรอเจอป้าป่าที่บ้าน พร้อมกับส่งยิ้มหวานให้ท่านพ่อชื่นใจ ราวกับกำลังจะมาขออะไรบางอย่าง ฮาวากุลไม่รอช้า เอ่ยปากบอกพ่อไปตรงๆ ว่าตอนนี้นางอยากเป็นพระชายาขององค์ชายจนตัวสั่น แม้แท้จริงแล้วนางเพียงอยากจะปกป้ององค์ชาย เพราะรู้ดีว่าหากได้แต่งงานจริง ท่านปู่คงไม่กล้าเอาชีวิตหลานเขยของตัวเอง เมื่อท่านพ่อได้ยินก็ตอบลูกสาวไปว่า อะไรที่เจ้าอยากได้พ่อจะให้หมดเลย เว้นแต่การไปแต่งงานกับองค์ชายเรือนนั่นเพราะอย่างไรปู่เจ้าก็คงไม่ยอม แม่หญิงฮาวากุลรู้ดีว่าพ่อของนางก็เป็นหนึ่งในพวกบ้าอำนาจเลยขายไอเดียว่าหากนางได้เป็นพระชายาขององค์ชายท่านพ่อก็จะได้เป็นพ่อตาของว่าที่พระราชาและตำแหน่งหัวหน้าพรรคมารก็คงไม่ไกลเกินเอื้อมวันรุ่งขึ้นท่านพ่อจึงจัดแจงพาลูกสาวไปเข้าเฝ้าพระมเหสีผู้มีสิทธิ์ขาดในวังหลวงและเป็นผู้ดูแลพิธีคัดเลือกพระชายาด้วยพระองค์เองแม้ทีแรกพระมเหสีจะบอกว่าทรงถูกใจและอยากได้ฮวากุลมาเป็นลูกสะใภ้แต่ก็ทรงรู้ดีว่าอย่างไรท่านปู่หัวหน้าพรรคมารก็คงไม่ยอมและในอาณาจักรนี้คงไม่มีใครกล้าขัดเขาได้สุดท้ายตำแหน่งพระชายาที่ฮวากุลเฝ้าหวังก็คงต้องปิวไปตามระเบียบแม่หญิงฮวากุลรู้ดีว่าคงไม่มีวิธีใดจะปกป้ององค์ชายจากพรรคมารได้เลยวกกลับไปหาท่านปู่ที่พรรคเพื่อจะขอให้จอมยุทธอันดับหนึ่งของพรรคมาเป็นลูกน้องประจำตัวซึ่งท่านปู่ก็ไม่ขัดข้องอะไรค่ำคืนนั้นฮวากุลเลยหาจังหวะคุยกับจอมยุทธหนุ่มและบอกเขาไปว่า หลังจากนี้เจ้าจะเป็นคนของข้าแล้วนะจงจำไว้ให้ดีหากองค์ชายเสียชีวิตข้าก็จะตายตามฉะนั้นจงปกป้ององค์ชายดังที่คอยปกป้องข้าเพื่อให้ข้าสามารถมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ แบบนี้จอมยุทธหนุ่มผู้ซื่อสัตย์จึงต้องหันหลังให้กับพรรคมารเพื่อทำตามคำสั่งของนายหญิงอย่างไร้ทางเลือกวันรุ่งขึ้นท่านเจ้าเมืองกับนายกองหนวดจิ๋มก็แอบไปสืบเรื่องการทุจริตของกองงานน้ำอย่างลับๆตามพระบัญชาขององค์ชายแต่ข่าวดันล่วงรู้ไปถึงหูของพรรคมารพวกมันเลยส่งขุนนางไปขู่พระราชาหุ่นเชิดให้ลงโทษท่านเจ้าเมืองโทษฐานที่กล้าไปแหยมกับกองงานน้ำของพรรคมารฝ่าบาทจึงต้องส่งทหารไปคุมตัวท่านเจ้าเมืองมาเข้าคุกกลางดึกวันรุ่งขึ้นเมื่อองค์ชายทราบเรื่องก็รีบปลอมตัวเป็นคุณชายเพื่อจะไปช่วยท่านเจ้าเมืองออกจากคุกแต่ท่านเจ้าเมืองก็ไม่ยอมหนีเพราะกลัวลูกสาวจะเดือดร้อนเลยขอให้คุณชายช่วยพาคุณหนูกาอึนไปอยู่ที่ปลอดภัยพร้อมกับฝากจดหมายไปให้นางด้วยองค์ชายรีบควบม้าออกจากวังเพื่อไปหาคุณหนูที่บ้านและขอร้องให้นางหนีนั่นทำให้คุณหนูแปลกใจว่าทำไมนางจะต้องหนีทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรผิดองค์ชายเลยรีบให้สัญญาว่าจะพาท่านเจ้าเมืองกลับมาโดยไวนางจึงยอมทำตามคำขอหลบไปอยู่ในที่ปลอดภัยก่อนจากนั้นไม่นานองค์ชายก็รีบวกกลับมาที่คุกเพื่อจะพาท่านเจ้าเมืองหนีไปอยู่กับลูกสาวแต่ก็ต้องเผชิญกับความจริงที่แสนโหดร้ายเมื่อท่านเจ้าเมืองยืนยันว่าจะขออยู่รับโทษในคุกแห่งนี้เพราะทราบมาจากพระราชาว่านี่คือคำสั่งของพรรคมารหากคิดหนีเกรงว่าจะทำให้ลูกสาวสุดที่รักต้องตกอยู่ในอันตรายจึงขอฝากฝังให้คุณชายช่วยดูแลคุณหนูกาอึนด้วย เย็นวันนั้นองค์ชายรีบเข้าเฝ้าเสด็จพ่อเพื่อวิงวอนขอให้ทรงโปรดพระราชทานอภัยโทษให้แก่ท่านเจ้าเมืองโดยไม่รู้เลยว่าแท้จริงแล้วพระบิดาของตนเป็นเพียงพระราชาหุ่นเชิดของพรรคมารที่ไร้ซึ่งอำนาจใดๆไม่นานจู่ๆขันทีคนสนิทขององค์ชายก็มาขอเข้าเฝ้าเพื่อแจ้งเงื่อนไขเพิ่มเติมจากพรรคมารสั่งให้องค์ชายหน้ากากเป็นผู้ลงมือประหารท่านเจ้าเมืองด้วยตนเองมิเช่นนั้นพวกมันจะเอาชีวิตผู้ที่อยู่รอบตัวองค์ชายให้หมดจากนั้นน้องขันทีก็เกิดน้ำลายฟูมปากชักกระเดวกระเดวจากไปอย่างอนาถวันรุ่งขึ้นพระราชาหุ่นเชิดรีบมาหาองค์ชายแต่เช้าเพื่อขอให้เขาเข้มแข็งฝืนใจทำตามที่พรรคมารสั่งมิเช่นนั้นอาจจะมีคนตายอีกมากแต่หัวเด็ดตีนขาดองค์ชายก็มิอาจลงมือประหารว่าที่พ่อตาของตัวเองได้แล้วร้องไห้อ้อนวอนพระบิดาให้ทรงหาทางช่วยท่านเจ้าเมืองด้วยพระราชารู้ดีว่ายังไงก็ไม่อาจขัดคำสั่งของพรรคมารได้จึงสั่งให้จับตัวองค์ชายไปขังไว้ที่คุกใต้ดินและหาคนมาใส่หน้ากากเหล็กปลอมตัวเป็นองค์ชายไปทำหน้าที่ประหารท่านเจ้าเมืองแทนไม่นานองค์ชายตัวจริงก็ได้สติพยายามจะหาทางหนีออกจากคุกแล้วจู่ๆแม่หญิงฮาวากุลก็มาสะเดาะกุญแจให้เพราะนางลักลอบเข้าวังเพื่อแอบเฝ้ามององค์ชายมาโดยตลอดแม่หญิงจัดแจงให้องค์ชายยืมม้าขี่ไปลานประหารนางจะได้นั่งโอบแผ่นหลังขององค์ชายอย่างฟินๆระหว่างนั้นคุณหนูกาอึนก็เปิดจดหมายของคุณพ่อและเพิ่งรู้ว่านี่เป็นจดหมายบอกลาลูกสาวเพราะท่านเจ้าเมืองรู้ตัวดีว่ายังไงเขาคงไม่รอดคุณหนูกาอึนจึงรีบบึ่งไปที่ลานประหารเพื่อหวังจะช่วยชีวิตท่านพ่อให้ได้ในตอนนั้นผู้ที่กำลังสวมหน้ากากเหล็กอยู่บนลานประหารก็คือองครักษ์ขององค์ชายที่ต้องจำใจรับหน้าที่ประหารท่านเจ้าเมืองอย่างกระอักกระอ่วนแม้องค์ชายตัวจริงจะพยายามวิ่งสุดแรงเกิดเข้ามาหยุดการประหารแต่ก็ต้องตกใจกับสิ่งที่เห็นตรงหน้าแล้ว อี พี สามก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ท่านเจ้าเมืองถูกจับมาที่ลานประหารและรู้ดีว่าตนต้องสละชีวิตเพื่อปกป้องลูกสาวไม่ให้ตกอยู่ในอันตรายแต่ระหว่างนั้นจู่ๆคุณหนูกาอึนก็โผล่มาคุกเข่าอ้อนวอนร้องขอชีวิตท่านพ่ออย่างน่าสงสารบรรดาชาวบ้านต่างรู้ดีว่าท่านเจ้าเมืองเป็นขุนนางสุจริตไม่ควรถูกลงโทษจึงพากันร้องขอให้ปล่อยตัวแต่ท่านเจ้าเมืองก็เอ่ยปากยืนกรานว่าเขาแอบอ้างพระบัญชาองค์ชายซึ่งมีความผิดเท่ากับการคิดกบฏสมควรได้รับโทษประหารชีวิตในตอนนั้นองครักษ์ที่กำลังสวมบทบาทขององค์ชายต้องฝืนใจยอมสังหารท่านเจ้าเมืองผู้บริสุทธิ์อย่างไร้ทางเลือกต่อหน้าต่อตาคุณหนูกาอึนที่ร้องไห้เสียใจจนเป็นลมหมดสติขณะนั้นคนขายน้ำก็ดันเหลือบไปเห็นองค์ชายตัวจริงพยายามเข้ามาห้ามการประหารจึงรู้ทันทีว่าองค์ชายที่สังหารท่านเจ้าเมืองแค่ใส่หน้ากากหลอกเด็กปลอมตัวมา หลังพิธีประหารเสร็จสิ้นองค์ชายรีบเดินทางมาหาคุณหนูกาอึนที่เรือนเพื่อจะดูว่าพอจะช่วยอะไรนางได้บ้างแต่คุณหนูกาอึนก็ร้องขอให้เขาพานางไปเข้าเฝ้าองค์ชายหน้ากากเพราะคิดว่าเขาเป็นพระสหายขององค์ชายในตอนนี้คุณหนูแสนจะคับแค้นใจไม่คิดว่าองค์ชายจะกล้าประหารขุนนางที่ภักดีอย่างท่านพ่อได้ลงคอคิดแล้วก็เสียใจร้องไห้จนเป็นลมหมดสติไปอีกรอบนั่นทำให้องค์ชายโคตรรู้สึกผิดต่อสตรีอันเป็นที่รักเพราะรู้ว่าเขาเป็นต้นเหตุให้นางต้องสูญเสียพ่อและทุกข์ใจขนาดนี้องค์ชายนั่งคุกเข่าสำนึกผิดอยู่ที่เรือนจนถึงค่ำและมีหนุ่มขายน้ำเข้ามาปลอบใจเพราะเขารู้ดีว่าองค์ชายไม่เกี่ยวข้องกับการตายของท่านเจ้าเมืองจึงขอเสนอตัวช่วยองค์ชายหาวิธีปราบกองงานน้ำและพวกที่อยู่เบื้องหลังกลางดึกวันนั้นองค์ชายเลยพาคนขายน้ำไปเข้าเฝ้าพระราชาเพื่อเสนอความคิดขอสับเปลี่ยนฐานะชั่วคราวโดยให้คนขายน้ำปลอมตัวเป็นองค์ชายกำมะลอส่วนองค์ชายตัวจริงจะปลอมตัวเป็นชาวบ้านเพื่อออกไปหาทางกวาดล้างพรรคมารวันรุ่งขึ้นองค์ชายก็จัดแจงเปิดคอร์สสอนกริยามารยาทให้กับคนขายน้ำเริ่มตั้งแต่การเดินเยี่ยงสุภาพชนไปจนถึงการวางตัวต่อหน้าข้าราชบริพารจนองค์ชายมั่นใจว่าคนขายน้ำจะรับหน้าที่ปลอมตัวเป็นองค์ชายกำมะลอเพื่อให้เขาออกจากวังไปหาทางปราบพรรคมารให้ได้ ระหว่างนั้นพวกพรรคมารก็กำลังจัดงานเลี้ยงฉลองกันยกใหญ่ที่สามารถกำจัดเจ้าเมืองผู้สุจริตและกำราบองค์ชายผู้อ่อนแอแถมยังคุยกันอย่างสนุกปากว่าองค์ชายหน้ากากคงเก่งแต่ปากพอเจอของจริงคงหนีไปร้องไห้ตอแตอยู่ในพระตำหนักไม่คิดว่าจู่ๆองค์ชายหน้ากากจะมาปรากฏตัวขึ้นณที่ทำการพรรคมารจนบรรดาขุนนางสมาชิกพรรคถึงกับอึ้งกิมกีองค์ชายแค่แวะมาเยี่ยมเยียนและขอเห็นหน้าหัวหน้าพรรคมารโดยไม่ได้นัดหมายจนมันตั้งตัวแทบไม่ทันทำเป็นขอโทษขอโพยที่ไม่ได้จัดพิธีต้อนรับองค์ชายได้โอกาสเลยบอกมันไปว่า ไม่ต้องมากพิธีหรอกเพราะหากเป็นไปตามกฎเกณฑ์ไพร่อย่างท่านคงต้องไปคุกเข่าในดินโคลนเพราะฉะนั้นอย่าเกรงใจข้านักเลยเชิญนั่งก่อนเถอะ หัวหน้าพรรคพยายามเก็บอาการและถามองค์ชายว่าเพราะเหตุใดจึงทรงเสด็จมาเยือนถึงที่นี่องค์ชายเลยสั่งให้องครักษ์เอาดอกไม้มามอบให้ไอ้หัวหน้าพรรคแล้วเริ่มเล่าให้มันฟังว่า เมื่อครั้งที่ข้าได้พืชในแจกันนี่มาข้าคิดว่ามันเป็นแค่ดอกหญ้าที่ไร้ดอก เพิ่งรู้ว่าหลังผ่านหิมะและลมแรงกลับผลิดอกเบ่งบานสง่านัก ซึ่งองค์ชายกำลังเปรียบเปรยถึงตัวเองที่กำลังผ่านเรื่องราวที่ยากลำบากและจะกลายเป็นพระราชาที่แข็งแกร่งในอนาคตเมื่อองค์ชายเสด็จกลับหัวหน้าพรรคมารก็โคตรโกรธจนเส้นเลือดในสมองแทบระเบิดที่ถูกองค์ชายบุกมาท้าทายถึงรังแบบนี้แถมยังมีท่าทีแข็งกร้าวไม่เหมือนลูกแหง่ที่พวกลิ้วล้อเล่าให้ฟังหลังจากนั้นองค์ชายก็เปลี่ยนชุดเป็นคุณชายเดินทางไปหาคุณหนูกาอื่นเพื่อเตรียมบอกลา เขาได้มอบจี้เซี่ยวจันเพื่อเปิดเผยความรู้สึกในใจที่แอบชอบนางมาโดยตลอด จากนั้นก็เข้าไปจุ๊บหน้าผากของคุณหนูด้วยความอาลัย เพราะรู้ดีว่าตอนนี้เขาอ่อนแอเกินกว่าจะปกป้องนางได้ แต่ก็ให้สัญญาว่ายังไงเขาก็จะกลับมาหานางอีกครั้ง เย็นวันนั้นจู่ๆพรรคมารก็เกิดคึก ต้องการจะนำตัวองค์ชายหน้ากากมาทำพิธีเข้าพรรคในทันที คนขายน้ำที่ตอนนี้อยู่ในวังเลยตกกระไดพลอยโจรสวมหน้ากากกลายเป็นองค์ชายกำมะลอชั่วคราว เพื่อไปตบตาพวกพรรคมาร ค่ำคืนนั้นองค์ชายกำมะลอถูกจับตัวไปเข้าพิธีต้อนรับน้องใหม่ องค์ชายทำตัวเจียมเจียมอย่างเห็นได้ชัด ต่างจากคนที่เพิ่งบุกไปที่ทำการพรรคมารอย่างห้าวหาญสิ้นเชิง และแล้วหน้ากากเหล็กก็ถูกกระชากออก แล้วองค์ชายกำมะลอก็ถูกบังคับให้ดื่มน้ำดอกฝิ่นเพื่อให้เกิดฤทธิ์เสพติดตามกฎของสมาชิกพรรคมาร ฤทธิ์ของมันทำให้ผู้ดื่มเจ็บปวดไปทั่วร่าง ราวกับถูกแผดเผา แน่นอนว่าหัวหน้าพรรคมารรู้อยู่แล้วว่าองค์ชายกำมะลอที่อยู่ตรงหน้าไม่ใช่องค์ชายตัวจริงที่เขาเพิ่งเจอ แต่กำลังมีแผนชั่วอะไรบางอย่างในใจ หัวหน้าพรรคมารรีบพามือสังหารจำนวนมากบุกเข้าไปในวังกลางดึก โดยได้รับความช่วยเหลือจากเหล่าขุนนางเลวที่เป็นสมาชิกพรรคทำให้สามารถบุกไปหาพระราชาที่โถงทรงงานได้อย่างง่ายดาย มันพยายามเยาะเย้ยฝ่าบาทว่าการที่ทรงใช้หน้ากากปิดบังใบหน้าขององค์ชายทำให้ตอนนี้พรรคมารสามารถจับใครมาสวมหน้ากากเพื่อขึ้นเป็นราชาก็ได้ ระหว่างนั้นนางในก็รีบนำข่าวเรื่องพรรคมารบุกวังมาทูลพระสนม มารดาทางสายเลือดขององค์ชาย เพื่อจะให้รีบหนีไปอยู่ในที่ปลอดภัย แต่ไม่ทันไรจู่ๆพระสนมก็ทรงกระอักเลือดราวกับถูกวางยาพิษในน้ำชา และนี่ก็เป็นหนึ่งในแผนการของพรรคมารที่เตรียมจะกำจัดคนของพระราชาให้สิ้นซากในค่ำคืนนี้ ตัดกลับมาที่โถงทรงงาน พระราชาหุ่นเชิดกำลังถูกรายล้อมด้วยมือสังหารของพรรคมารหมายมั่นจะเอาชีวิต แม้หัวหน้าราชองครักษ์จะพยายามเข้ามาอารักขา แต่ก็มีกำลังเพียงหยิบมือเดียว ระหว่างนั้นองค์ชายตัวจริงก็กลับเข้าวัง เตรียมจะมาบอกลาเสด็จพ่อเป็นครั้งสุดท้ายก่อนออกเดินทาง แต่แล้วองค์ชายก็ต้องตกใจที่เข้ามาเห็นพวกมือสังหารยัวเยียไปหมด วินาทีนั้นหัวหน้าพรรคก็ได้เห็นโฉมหน้าที่แท้จริงขององค์ชายเป็นครั้งแรก และสั่งให้มือสังหารรีบเข้าไปจับตัวองค์ชายมาให้ได้ พระราชาจึงรีบสั่งให้หัวหน้าราชองครักษ์เข้าไปคุ้มกันองค์ชายโดยด่วน ในตอนนั้นเกิดการปะดาบชุลมุนไปหมด และขณะที่องค์ชายกำลังปะดาบกับพวกมือสังหาร พระราชาก็สังเกตเห็นว่าหัวหน้าพรรคมารกำลังจะเดินเข้าไปทำร้ายองค์ชาย จึงรวบรวมแรงเฮือกสุดท้ายพยายามจะเข้าไปช่วยพระโอรส แต่ก็พลาดท่าถูกมือสังหารฟันเข้าที่กลางลำตัว หัวหน้าพรรคผู้ชั่วร้ายจึงขอรับเกียรติเป็นผู้ปลิดชีพพระราชาหุ่นเชิดด้วยมือตัวเอง เอาดาบปลายแหลมทิ่มเข้ากลางลำตัวของฝ่าบาทอย่างไร้ปราณี ต่อหน้าต่อตาพระโอรสอย่างองค์ชายที่ร้องโอดครวญถึงเสด็จพ่อที่เพิ่งจากไป แล้ว อี พี สี่ ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ สำหรับใครที่อยากดูต่อช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ และแอดจะรีบอัพ อี พี ถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ